นี่มัน Movie of the Year สนุกโคตร Chainsaw Man The Movie Reze Arc Chainsaw Man The Movie ภาคเรื่องราวของเลเซ่ Movie นี้จะเป็นเรื่องราวที่ดำเนินต่อจากอนิเมะภาคหนึ่งนะคะ เนื้อหาตามมังงะเล่มที่ห้ากับหกพอดีเลย เป็นช่วงที่เดนจิเนี่ยจะได้พบกับเลเซ่สาวน่ารักที่ทำให้เขาหวั่นไหวใจเพ้อคิดถึงแต่เธอกับมากิมะ แต่เป็นสาวใน Chainsaw เนี่ยไม่มีทางจะเป็นคนธรรมดาแน่นอน นอกจากชีวิตจะสู้เดนจิแล้วความรักก็สู้เดนจิเหมือนกัน บอกเลยว่า movie นี้สนุกมาก สนุกจริง ๆ มันมีทั้งความ comedy ขี้เล่นซุกซนแทรกความโรแมนติกที่ทำให้เคลิ้มแล้วตบด้วยความดิบเถื่อนชวนขนลุกสู่การต่อสู้ที่โคตรมันจนมาถึงบทสรุปที่หลายๆคนอาจจะน้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว ไม่มีช่วงไหนที่เราเบื่อเลยอะเรานี่นั่งยิ้มตลอดทั้งเรื่อง ยิ่งไปดูโรง IMAX นะคือโคตรสุด สิ่งที่โดดเด่นมากๆของ movie เรื่องนี้ก็คือเพลงและดนตรีประกอบเว้ยตั้งแต่เพลงเปิดอย่าง Iris Out ที่มีความเมามันไปกับแอนิเมชันที่สีสันสดใสเหมือนดึงออกมาจากปกของมังงะกับเพลงปิดเจนโดเพลงที่ส่งต่อความรู้สึกของตัวละครมาถึงเราหลังได้รับบทสรุปทุกเพลงทุกเสียงประกอบของแต่ละฉากมันมาได้ถูกจังหวะมากๆจริงยิ่งฉากที่เราชอบที่สุดอย่างฉากต่อสู้นี่คือแบบโอ้โหไร้ที่ติพอเป็นโรง IMAX ที่เสียงมันมาทุกด้านและ beat หนักๆอ่ะ แทบอยากจะกระโดดเข้าไปร่วมโรงต่อสู้ด้วยจริงๆอ่ะนอกจากเพลงประกอบที่เร้าใจแล้ว เราก็ชอบการต่อสู้ที่บ้าคลั่งไม่ยั้งของทุกตัวละครมากๆ ทุกคนจะมีความดิบเถื่อนของตัวเองไม่มีความลังเล ไม่เล่นตุกติกมีแต่พุ่งเข้าใส่แบบซึ่งซึ่งหน้าระเบิดสนั่นลั่นโรงแล้วก็ขอแวะมาอวยน้องเลเซ่หน่อยเหอะคือน้องน่ารักมาก น้องสวยมาก แล้วตอนน้องสู้นะคือน้องพริ้วเท่และเก่งและแซ่บที่สุดแล้วบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นเมนเลเซ่เหมือนกับที่เราเป็นเนี่ยคุณจะยิ้มจนแก้มแตกแน่นอนละสายตาจากน้องตอนต่อสู้ไม่ได้เลยเราอะ <laughs> บอกเลยว่าเขาเก็บมังงะมาทุกเม็ดไม่มีช็อตไหนหลุดหายไปเลยอะความช็อต feel ฮาฮาฉากเซ็กซี่สิวกิ้วคือเน้นๆเต็มจอเลยเป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แถมเขายังเพิ่ม detail เล็กๆน้อยๆตาม gap ต่างๆของแต่ละฉากจนทำให้ภาพรวมมันสมบูรณ์ขึ้นไปอีกถึงจะอ่านมังงะมาแล้วอะก็อินมากขึ้นอย่างแน่นอนเรารับประกัน art สวยเรื่องกระชับเพลงก็ดีแฝงปรัชญาที่ชวนให้คิดต่อกลมกล่อมครบทุกรสชาติปาดด้วยความบ้าคลั่งนี่แหละคือ Chainsaw Man ที่ถูกต้องจะมีเนื้อหาต่อหลัง end credit ขึ้นด้วยนะ บอกเลยว่าหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี่ยเราไม่รู้จะติในวินาทีไหนเลยอะอวยสุดๆ movie คุณภาพขนาดนี้อยากให้ไปรับประสบการณ์ดูในโรงแบบเต็มจอพร้อมเสียง beat หนักๆจริงๆนะซึ่งระบบ IMAX เนี่ยเขาฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ถึง สามสิบ กันยา หรือก็คือ ห้า วันเท่านั้น ดูในโรงว่าคุ้มแล้ว ดูระบบ IMAX จะไปสุดกว่า สุดท้ายแล้วทุกคนคิดว่าปีศาจอะจะสามารถรักใครได้จริงๆหรือเปล่า